ส่วนช่วงนี้ครับเป็นช่วงหน้าหนาวนะครับก็มีโรคระบาดค่อนข้างเยอะหนึ่งในโรคระบาดนะครับที่พบมากๆเลยนะครับในเด็กเล็กนะครับโดยเฉพาะเด็กๆที่อายุต่ำกว่า
ค่ะ
5 ขวบนะครับก็คือโรคมือเท้าปากครับอย่างที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับตอนนี้ครับหลายหน่วยงานนะครับก็เร่งประชาสัมพันธ์นะครับในการป้องกันการระบาดของโรคมือเท้าปากก็แนะนำนะครับพ่อแม่ผู้ปกครองรวมถึงคุณครูนะครับแล้วก็ตามสถานที่เลี้ยงเด็กเล็กนะครับต้องคำนึงถึงในเรื่องของความสะอาดนะครับให้น้องๆเนี่ยล้างมือบ่อยๆครับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับนายแพทย์พีระอารีรัตน์นะครับก็พูดถึงการระบาดของโรคมือเท้าปากนะครับอันนี้พบมากเลยนะครับในกลุ่มเด็กเล็กตั้งแต่ 9 เดือนจนถึง 5 ขวบถือว่าเป็นผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยงนะครับอาจจะเสียชีวิตได้ด้วยจำนวนผู้ป่วยก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับในช่วงหน้าหนาวแบบนี้ก็ไล่มาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนะครับจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ส่วนแนวทางในการป้องกันโรคนะครับหลักๆเลยคือเน้นในเรื่องของความสะอาดสุขภาพอนามัยนะครับก็แนะนำนะครับพ่อแม่ผู้ปกครองคุณครูนะครับรวมถึงคนที่ดูแลเด็กเล็กตามสถานเลี้ยงเด็กต่างๆก็ต้องคำนึงถึงในเรื่องความสะอาดนะครับล้างมือนี่ต้องล้างอย่างถูกต้องด้วยครับล้างทั้งน้ำสะอาดล้างทั้งสบู่นะครับก่อนที่จะรับประทานอาหารแล้วก็หลังขับถ่ายรวมถึงดูแลในเรื่องของสภาพแวดล้อมนะครับขยะต่างๆต้องทิ้งให้เหมาะสมครับ
ค่ะแล้วก็ตัวอาคารสถานที่อุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ของเด็กเล่นก็เหมือนกันนะคะต้องรักษาความสะอาดอย่างต่อเนื่องใช้น้ำยาทำความสะอาดหรือน้ำยากำจัดเชื้อโรคที่ถูกต้องและต้องทำอย่างถูกวิธีนะคะที่สำคัญคือต้องจัดสถานที่ล้างมือเตรียมสบู่ให้เพียงพอประชาสัมพันธ์ถึงวิธีป้องกันโรคในช่วงนี้ให้รับทราบทั่วกันนะคะและต้องกำหนดให้มีการคัดกรองสุขภาพเด็กทุกคนก่อนเข้าเรียนคือถ้าเจอว่าน้องคนไหนที่ป่วยควรจะให้หยุดอยู่กับบ้านค่ะให้น้องรักษาตัวก่อนจนกว่าจะหายหรือว่าเว้นช่วงสักประมาณ1สัปดาห์นะคะป้องกันไม่ให้เวลาที่มาเรียนหรือว่ามาอยู่กับเพื่อนๆแล้วไปติดเด็กคนอื่นๆถ้าเกิดว่าเจอเด็กป่วยพร้อมกันมากกว่า2คนค่ะในห้องเดียวกันก็อาจจำเป็นต้องพิจารณาให้ปิดสถานศึกษาทำความสะอาดนะคะจนกว่าจะมั่นใจว่าเหตุการณ์หรือสถานการณ์จะเข้าสู่ภาวะปกติซึ่งตอนนี้คุณผู้ชมถ้าดูในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะตัวเลขตั้งแต่วันที่1มกราคมจนถึง12ธันวาคมนะคะ
ครับ
มีผู้ป่วยโรคมือเท้าปากแล้ว825รายแล้วตอนนี้ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาฬสินธุ์เขาก็เร่งกำชับนะคะทั้งบุคลากรเจ้าหน้าที่คือต้องช่วยกันรณรงค์ย้ำเตือนแล้วก็ให้ความรู้ค่ะ
ครับคือตอนนี้ต้องเฝ้าระวังนะครับอย่างใกล้ชิดนะครับโดยเฉพาะเด็กเล็กๆนะครับถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงมากๆอายุนี้ตั้งแต่
ค่ะ
5 ขวบลงไปนะครับที่ผ่านมาเองก็พบกลุ่มเด็กเล็กป่วยกันเยอะเลยนะครับแล้วก็แพร่กระจายกันด้วยดังนั้นนะครับถ้าตามโรงเรียนเนี่ยพบว่ามีเด็กป่วยเนี่ยควรที่จะให้พักอยู่บ้านไปก่อนนะครับป้องกันการระบาดของโรคครับ
ค่ะแล้วคือต้องสอนน้องๆนะคะล้างมือยังไงให้ถูกวิธีคือบางคนล้างแต่ว่าอาจจะไม่ได้ล้างทั้งหน้ามือและหลังมือแล้วก็ตามซอกเล็บด้วยนะคะตรงหน้ามือเหมือนกันเพราะว่าอันนี้เป็นจุดที่เชื้อโรคเขาก็จะไปอาศัยอยู่ได้ด้วยนะคะ
ครับ